ก็โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับผมในช่อง SesunaTV นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโหลดตัวรัน Xeno นะครับผม แต่ก่อนจะไปโหลดกันนะครับ ผมมีอะไรดีๆมาแนะนำ วันนี้ผมมีร้านขายไก่ตันมาแนะนำร้าน CumCum Shop จะขายทั้ง ID Blox Fruits ID King Legacy และอีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไก่ตันดับคู่ 6 หมัด ไก่ตัน 6 หมัดโมจิตื่น ไก่ตันเผ่าเงือก V4 tier 10 และอีกหลาย ๆ อย่าง เช่น ไก่ตัน King Legacy ดาบต่างๆ และสุ่ม part King Legacy ราคาถูก ก็ใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ร้าน CumCum Shop อยากได้ดีเจ๋งๆต้อง CumCum Shop เท่านั้นครับผม ก็ตอน Xeno เป็นตอนที่ดีนะผมว่าตอนนี้เป็น V 1.0.9 นะครับก็ไม่ต้องรออะไรเลย กดเข้ามา run ได้เลยครับผม นี่ครับขึ้นเลยครับ ทีเดียวขึ้นเลยวิธีการโหลดนะครับเดี๋ยวผมจะสอนโหลดแบบละเอียดเลยครับผมทุกคนเข้าใจแน่นอน โอเค ไปโหลดกันเลย โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาในเว็บของผมนะครับ พอเข้ามาอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นคำว่าตัวรัน Xeno ตรงนี้นะครับผม กดคัดลอกลิงก์ครับ จากนั้นมาวางนะ กด enter ไป จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับผม ให้ทุกคนเปิดขึ้นมานะครับผม แล้วเข้ามา ทุกคนจะได้ไฟล์ตัวนี้เข้ามานะครับผม กดคลิกขวาครับ แล้วก็อันเนี้ยแตกไฟล์นะครับ โอเค พอแตกไฟล์เสร็จนะครับ ทุกคนจะได้ไฟล์นี้เข้ามา ดับเบิลคลิกไปครับ จากนั้นจะเห็นตรงนี้นะครับผมเขียนว่า Xeno โดยจะเป็นรูปUFO นะครับ กดดับเบิลคลิกไปเลย กด more info นะครับ กด run away แต่ว่าทุกท่านนะครับ ผมแนะนำให้โหลด Bloxstrap ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมปิดอันตี้ไวรัสนะครับ ก็ปิดง่ายๆครับ เข้ามาอันตี้ไวรัสแล้วก็กด manage setting แล้วก็ปิดนี่เลยครับผม โอเค เราไปเข้าเกมกันนะครับ พอได้เราจะได้ตัวนี้เข้ามานะครับผม จากนั้นให้ทุกคนเข้าเกมเลยครับ เอ๊ะ เราลืมอะไรบางอย่างครับ เราลืมเอาสคริปต์ อ๋อ นี่ผมใช้เป็นสคริปต์ของค่าย Hidden Job Hidden Hub นะครับผมก็คัดลอกคลิปมาเลย เอามาวางเลยนะครับ กด Ctrl A ครับผม คุมดำทั้งหมด Ctrl V วางนะครับ นี่ครับ ให้ทุกคนใส่สคริปต์เลยนะครับ สคริปต์ที่เราเอามาก็นั่นแหละครับ แล้วนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็ run เลยครับ กดไปหนึ่งที โอเคครับ สคริปต์ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ครับ Hidden Fish นะครับผม ก็สคริปต์ตัวนี้นะครับ ผมจะทิ้งไว้ เอ้ยทำไมมัน run สองรอบวะ น่าจะ bug นะเมื่อกี้ผมเปิดไปกดสองรอบ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับคนที่ไปเอานะครับ ในเว็บผม ก็มีทั้งหมดเลยครับผม auto ทุกอย่าง auto quit auto create auto reel นะครับผมก็พวกตกปลานะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับตกให้หมดทุกอย่างเลยครับ feed character teleport นะครับผมก็ใครสนใจก็ใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับใครสนใจไอดีไก่ตันนะครับ ก็ CumCum Shop นะครับ ใต้คลิปเลยลิงก์บ๊ายบายนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย